สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง วันหยุดครับพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้ว พาพี่พาน้องเฮาไปไปไฮ่ไปนาครับผมไปไปเลาะเบิ่งไฮ่ทุ่งนาก่อน เป็นยังไงเนาะข้าวน้ำท่ำปลาพี่น้อง นี่ครับผม ไปไฮ่ไปนาพี่น้อง ย่างไปตามทางนี่แหละครับผมย่างเอาครับมื้อนี้ย่างเอานะครับเถื่อว่า พ้อเห็ดพ้อหน่อไม้โอ้ยพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้กอนี่ก็มีอยู่พุ่นโอ้ยคนบ่ผ่านบ่นี่พุ่น ออกหลายหน่ออยู่ขึ้นจนสูงหมดแล้วนะครับพี่น้อง ย่างไปไฮ่ไปนาครับพี่น้องไปไฮ่ไปนา นะครับผม ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หา เห็ดแน่หาหน่อไม้แน่ครับผม นี่นะครับพี่น้องความเป็นอยู่ของ อีสานบ้านเฮาเนาะ ย่างเอา พ้อหยังก็เก็บเอาเก็บกินเอานะครับเก็บไปกินครับพี่น้อง เห็ดป่าก็กินได้หน่อไม้ก็กินดี นะครับผม ผักนางอ่างหญ้าครับพี่น้อง พาพี่น้องเฮา ย่างไปเรื่อยๆครับผม ครับไป หาเห็ด หาหน่อไม้นะครับผมใน ในป่าในคลองมีคลองพร้อมครับ มีคลอง เพื่อพ้อกบพ้อเขียดพ้อปูพ้อปลา นะครับเมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ น้ำก็ในถนนหนทางก็พอได้มีอยู่พี่น้องห้วย เอาอีหยังนี่โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกผู้ซื้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อนะครับไปหาเห็ดนำกันพี่น้อง ไปหาเห็ดครับพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเห็ดครับ เพื่อได้เห็ดได้หอน กอนี่มีบ่หน่อไม้กอนี่เบิ่งหน่อไม้กอนี่ก่อนมีบ่ โอ้ยยังบ่ทันออกครับกอนี่บ่ทันออก นะครับพี่น้อง พาพี่น้องเฮา ไปหาเลาะเบิ่ง เห็ดเลาะเบิ่งหยัง เออมีบ่พี่น้อง หาเห็ดไปนำพุ่นพี่น้องป่าเฮาสิไปขามไสล่ะบัดพี่น้อง มันคาห้วยอยู่ สิไปขามไสล่ะ ขามไปพุ่นละพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งเทื่อพ้อเห็ดพ้อหอน ในโพนนี่มีบ่ในโพนนี่มีบ่เห็ด มีบ่หาหานำกันพี่น้องหา โอ้ย มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นเห็ดเห็ดก้อนทางนี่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 เห็ดพี่น้องเห็ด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  เห็ดอีหยังล่ะนี่เอ้ย ครับผมอืมเห็ดนี่กินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าอันใดกินบ่ได้ก็อย่าสู่กิน นะครับ อันใดเฮาบ่มั่นใจอย่าไปกินเด้โอ้ยพุ่น ท่อกระน้ำนี่เฮ็ดไปไสนี่โอ้ยวางท่อไปไร่ไปนา หาเลาะเบิ่งพี่น้องนำข้างคลองข้างหยัง อุ้ย เห็ดก็จนเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง แล้วพอเพิ่นเห็ด เห็ดที่พี่น้องเฒ่าเบิดแล้วนี่ โอ้ย นี่ต้นบักตอกบักแต้ หาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง เอ้า กบปูปลาหน้าน้ำ มีบ่นี่ พูดแล้วพี่น้องสิไปข้ามไสน้อบาดนี่เนาะ โอ้ย คนต่างถิ่นเฮาเนาะ อืม เอา ย่างไปพี่น้อง ย่างไป เพื่อพ้อเห็ดพ้อนางอ่างหญ้า อืม ผู้เขามีรถเขาก็ขี่รถเด้พี่น้อง ผู้เขามีรถเขาก็ขี่รถไป เฮาบ่มีรถก็ย่างเอาครับพี่น้อง เอาไปครับไป ผู้เพิ่นมีรถเพิ่นขี่รถไปครับเพิ่น อ่า ผู้เฮาบ่มีก็ย่างเอา ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บักแต้ครับพี่น้อง บักแต้ บักแต้ พามาเบิ่งบักแต้พี่น้อง โอ้ย คักหลาย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง โอ้ย บักแต้หัวโล้นพี่น้อง เอาเก็บบักแต้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เอาเท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ